สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมสิมาปลูกเห็ดปวกนะครับเห็ดโคนนะครับเห็ดปวกบ้านเราเอิ้นเห็ดปวก ผมเฮ็ดเสื้อเองนะครับผม เสื้อเห็ด เฮ็ดไว้สองเดือนแล้วล่ะครับบ่ได้มีเวลามาปลูก จะจะไม่สิได้ผลหรือบ่ได้นะครับผม สิลองเบิ่งนะครับ ไว้จะกินนี่นาให้ปวกออกนี่นะครับปลายปีนะครับ อ่ะสิมีฟืนนะครับ สิมีไม้นะครับ มีน้ำ เสื้อเห็ดนะครับ ไปลงมือเห็ดกันเลยครับผม นี่นะครับผมที่เห็ดขุดหลุมไว้ใต้ต้นบักลำไยนะครับผม มา ขุดลงไปพอประมาณนะครับผม เพื่อที่ ได้ฝังฟืนนะครับ เราให้ปวกอยู่แถวบริเวณนี้นะครับมาเอาเสื้อไป ให้ปวก มาขนเสื้อไปนะครับ ต่อไปเขาก็ฟืนลงครับ ฟืนเลี้ยงเลย ใส่ฟืนลงไปครับ ให้มันเป็น ย่ามนันปวกมันสิมากินใหม่นะครับ เอากระเทเสือเห็ด หดให้มันทั่วฟืนเลยนะครับเด้อ เสื้อเห็ดมันติดฟืนไป เอา หาใบใหม่ลงจักหน่อย เอาหด เอาดินถมกับบัน ดินถมแล้วเขาก็หดน้ำเลยครับผม รดน้ำรอบๆดินชุ่มนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมนี่คือการปลูก เห็ดปวกเห็ดโคนนะครับไว้จะกิน สิ้นปีแล้วเข้ามาลองติดตามมึงนะครับมันจะเกิดให้บ่ หดน้ำอาทิตย์ละเทือนะครับผมเอาน้ำมาหด อย่าเอาน้ำประปาด้วยครับ หาน้ำบาดาลหรือว่าน้ำฝนนะครับหด ถ้าน้ำเป็นน้ำประปามันจะมีข้อลีนนะครับ ไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าไม่ไผมัก ก็กดไลค์กดแชร์ผมนำในเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอ สวัสดีนะครับ